ซาลาเปาซาลาเปานะคะ <coughs> หมุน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  ใส่ผงยีสต์เท่าไหร่นะ
อือฮึ
สูตรนี้
ยี่สิบสี่
สิบสี่กรัม
อ่า
แป้ง
หนึ่งกิโล
แป้งหนึ่งกิโลยีสต์สิบสี่กรัมน้ำ
น้ำห้าร้อย
น้ำห้าร้อยกรัม เดี๋ยวพี่จะไป ทำ เดี๋ยวเราก็จะได้กินซาลาเปาไส้ลาวา ติ๊ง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 
ถ้ามีทุเรียนนี่ทำทุเรียนได้นะเนี่ย
ทุเรียนก็เวลาทำเนี่ยทำยังไงอ่ะ
ก็เหมือนกัน
เอา
ต้องกวนไส้เหมือนกันไส้ลาวาเนี่ยเหมือนกัน ปั้นเป็นรูปทุเรียนอ่ะ
โหพี่ว่ายังไม่ต้องไปเอายากยากขนาดนั้น
อืม
<laughs> ไม่ต้องไปยากยากขนาดนั้นนะมั้ง ทำสำหรับทำไม่เป็นแต่บ้านพี่อะทุเรียนเยอะอยู่แล้ว <laughs> เป็นไงคะสวยๆไหมล่ะเพื่อนเพื่อนนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวไว้รอตอนนึ่ง จะเอามาให้ดูต่อไป
ให้เขาชิม
นึ่งเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะซาลาเปาไส้ลาวา